สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายจะมาทำปลาส้มกับน้องสาวนะคะ
นี่นะเราจะมาล้างปลานะคะ เราจะเอาไส้ปลาออกก่อนนะคะ ล้างทุกตัวเลยค่ะ ล้างล้างล้างให้สะอาดนะปลานี่ไม่มีไส้เนาะ
เอาออกมาแล้ว
เพราะว่าไส้เขาออกมาหมดแล้วนะคะ ปลาจะต้องล้างให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นจะมีกลิ่น ตรงท้องมันค่ะ ถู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 ไปเลยจ้า แล้วเราก็จะเอาข้าวยัดนะคะ
มันมีมันข้างใน มันปลา
มันปลาต้องเอาออกเนาะ เหงือกปลาไม่เอานะคะ เอาออกหมดเลยค่ะ แต่ที่นี่เขา แช่แข็งมาเขาก็จะเอาออกมาหมดแล้วนะคะ ไม่มีเหงือกนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราที่เมืองไทยก็ต้องล้างเอาเหงือกออกให้หมดนะ จ้าเรามาเริ่มตัดหางกันเลยนะนี่ ตัดทิ้งไป คีบนี่ก็ตัดนะคะ แค่นี้นะคะตัดแค่นี้แล้วก็บั้งนะคะ
แล้วก็บั้ง
เราต้องบั้งทีๆนะคะทุกคน เพราะว่าปลาชนิดนี้ก้างจะเยอะเนาะ เราก็ต้องบั้งให้มันถี่ๆนะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ก้างมันยาวจนเกินไปนะ บั้งถี่ๆแบบนี้เลย แล้วก็อีกด้านนึงนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ บั้งทั้งสองด้านเลยนะคะ ได้ยินเสียงกึดๆไหมนั่นคือมีดไปตัด ก้างเขานะคะ ก้างปลา มันจะดังกึดๆ
มาถึงโค
บั้งให้ถึงคอเลยนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะ นี่ค่ะ สองด้านเลย
ต่อจากนั้นค่อยไปล้าง อีกรอบนึง
เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำทุกตัวเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างอีกรอบนึงค่ะ เราจะใช้เกลือล้างนะคะทุกคน ล้างครั้งที่สองนี้เราจะใช้เกลือล้างนะ เราจะใส่เกลือลงไปเลย โรยลงไป ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็แป้งนะคะ นี่ค่ะแป้ง
ให้ทำขนมปัง
ที่นี่เขาเรียกไวส์เมนนะ ก็คือแป้งที่ทำขนมปัง บ้านเราก็จะเป็นแป้ง จะใช้เป็นแป้งมัน แป้งข้าวเจ้าอะไรก็ได้ค่ะ
ล้างปลารอบที่2นะคะ ทุกคนเราก็จะล้วงล้างในท้องปลาด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะล้างทีละตัวละตัวจนกว่าจะเสร็จนะจ๊ะ
อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ ทุกคน น้ำที่เราซาวข้าวไว้นะคะ เพราะเมื่อเช้าหุงข้าว
จะมาหมักปลาไว้
จะเอามาหมักปลาไว้นะคะ
ให้เนื้อมันแข็ง
เราจะมาหมักปลาไว้ให้เนื้อปลามันแข็งนะคะ ด้วยน้ำซาวข้าวของเรานี่แหละค่ะ อันนี้เราก็จะล้างรอบที่3แล้วนะคะ รอบแรกล้างน้ำเปล่า รอบ2ล้างน้ำเกลือแล้วก็แป้งมันนะคะ หรือแป้งอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่แป้งทาหน้านะคะทุกคน
ขั้นตอนที่3ในการล้างปลานะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมเลยจ้ะ ล้วงท้องปลาล้างให้สะอาดนะคะ เราจะล้างทีละตัวละตัวจนกว่าจะเสร็จนะจ๊ะ
นี่นะคะทุกคนเราจะแช่น้ำซาวข้าวไว้นะคะ น้ำซาวข้าวให้ท่วมตัวปลานะคะ นี่แช่ไว้อย่างนี้เลย ประมาณ 20 นาทีนะคะ แช่น้ำซาวข้าวไว้นะ เรามาเจอกันจ้า
พอเราแช่ปลาในน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตำกระเทียมกันเลยค่ะ เราจะใช้กระเทียมที่1กิโลนะคะ สำหรับปลา5กิโลนะคะ ทุกคน
กระเทียม1กิโลตำเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตำพอหยาบๆค่ะ ปลาเราก็แช่น้ำซาวข้าวครบเวลาแล้วนะจ๊ะทุกคน คราวนี้เราก็จะมาเอาปลาออกนะ
เราจะใช้ตะกร้าหรือว่าตะแกรงที่ เป็นรูให้น้ำไหลออกได้นะคะ แล้วเราก็จะทิ่มหัวปลาลงนะคะ เพราะว่าน้ำในท้องปลาจะได้ไหลออกให้หมดนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราถึงจะเอาไปหมักเกลือกันจ้า
ถึงเวลาที่เราจะมาเอือบปลานะคะ หรือว่าหมักเกลือนั่นเอง เกลือจะใส่ประมาณ500กรัมนะคะ ประมาณแค่ประมาณนะทุกคน ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มนะคะ เททีละครึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่คนถนัดเลยค่ะ และนี่ปลานะ เราก็จะมา โรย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 ไปในตัวปลานะคะทุกคน แล้วก็จะมานวด คลายเส้นปลานะคะ <laughs> นี่ค่ะ ตามซอกที่เราฝานไว้นะคะ เราบั้งไว้นะคะ เราจะเอาเกลือทาให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามซอกอย่างนี้เลยนะคะ ทาไปเลย เนี่ย ทาแล้วก็นวดนวดนวดนะคะ นวดตัวปลานะคะ นี่ จ้า แล้วก็เสร็จแล้วก็วาง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ จนกว่าปลาเราจะหมดนะคะ ปลาประมาณ5กิโลค่ะ คือเกลือนี่ต้องถึงนะคะ ถ้าเกลือไม่ถึงปลาจะเน่านะคะ นี่จ้า ปลาที่ทาเกลือไว้นะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราจะหมักปลาไว้ประมาณ เราจะหมักปลาไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ ทาไปเนี้ย เกลือยายใช้ไม่หมดนะคะ ยายจะใช้ประมาณ400กรัม คือสูตรนี้จะไม่เค็มมากค่ะ
เกลือที่นี่มันเค็ม เกลือที่นี่มันเค็ม
ใช่ เกลือที่นี่เค็ม เกลือที่เยอรมันจะเค็มมาก ใช้เป็นเกลือละเอียดนะคะ เสร็จแล้ว คราวนี้ก็พักทิ้งไว้นะ
ต่อไปเลย
ข้าวเย็นนะคะ ข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะคะ ประมาณ2กิโลนะคะ ข้าว2กิโลปลา5กิโลนะคะ นี่ ใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ขอให้เป็นข้าวสุกค่ะนี่ค่ะ เราจะมาผสมข้าวกับกระเทียมกันแล้วนะคะ นี่ เราจะใส่น้ำไปนิดนึงเพื่อให้ข้าวไม่เป็นก้อนนะคะทุกคน ใส่น้ำลงไปโรยลงไปในข้าวเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเป็นก้อนนะ แล้วเราก็จะบี้บี้ผสมกับกระเทียมนะจ๊ะ
พอเราคลุกข้าวกับกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาจับดูตัวปลากันนะคะ ถ้าตัวปลาแข็งแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ยัดข้าวใส่ท้องปลากันเลยนะคะ เราจะยัดใส่ไปในพุงปลาให้เต็มเลยนะคะ ยัดใส่ให้เต็มทุกตัวเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ บีบบีบบี้บี้เหมือนในวิดีโอเลยนะคะ
ปลาใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ แล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงหมักทิ้งไว้นะคะ ในอุณหภูมิห้อง 7-10 วันนะคะ เราให้ปลาเปรี้ยวแล้วเราถึงจะไปแช่แข็งนะคะ ต้องให้ปลาเปรี้ยวก่อนนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวไปแช่แข็งปลาก็ จะเป็นปลาหมักข้าวกับกระเทียมเฉยๆนะคะ <laughs> จะไม่มีความเปรี้ยว มันจะไม่เป็นปลาส้มนะคะ นี่ เรามาดูกันตอนแพ็คนะจ๊ะ แล้วก็จะมาถึงเวลาที่เราจะบรรจุใส่ถุงแล้วนะคะทุกคน ปลาส้มของเรานี่
เรียง
เรียงนะคะ ถุงละกี่ตัวก็เรียงไปเลยค่ะ จะใช้ถุง2ชั้นนะคะทุกคน
เราใช้ถุง2ชั้นนะคะ ใส่ปลา เราก็จะมัดทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะ ก่อนจะมัดจะต้องเอาลมออกให้หมดนะคะ อย่าให้มีลมอยู่ในถุงปลานะคะ ที่พวกเราใช้ถุง2ชั้นก็เพราะว่า เราต้องการอบปลาเพื่อเพิ่มความร้อนนะคะ ปลาจะได้เปรี้ยวไวๆนะคะ เพราะตอนนี้ที่เยอรมันกำลังหนาวเลยค่ะ เราต้องใช้วิธีนี้นะคะ เรามัดถุงปลาเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่กระถางนะคะ แล้วก็ปิดฝาอบทิ้งไว้ประมาณ 7-10 วันค่ะ แล้วก็จะกินได้เลยนะคะ ปลาส้มของเรา เสร็จแล้วนะคะ ถุงสุดท้ายแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปของยายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ยายจะมาทอดปลาส้มให้ดูนะคะ บ๊ายบายจ้า